สวัสดีค่ะ วันนี้มาลีจะให้ชื่อคลิปว่าพ่อสอนไว้ เป็นคลิปดีๆจากภูมิปัญญาชาวบ้านของพ่อที่สอน ใส่ปอกมีดหวดเนาะใครไม่เคยใส่เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าพ่อมีเคล็ดลับอะไร ให้พวกเราดูกัน เป็นไงมั่งคะ สิ่งที่พ่อทำรู้สึก ดีมากๆเลยค่ะ แล้ว ตัวเองทำเองอะ <laughs> บอกตามตรงว่าทำมาสองสามครั้งแล้ว หลุดทุกครั้งซึ่ง เราก็ จะได้ประสบการณ์จากพ่อเนี่ยเนาะว่า ว่าทำยังไงทำแบบไหนซึ่ง ดูแล้วมีเคล็ดลับหลายอย่างไอ้ที่เสียบไว้น่ะก็คือ เอ่อ เป็นส่วนของกล้วยอ่ะเป็นเป็นเครือกล้วยเก่า เอามาเสียบตรงนี้ไว้เพื่อกันความร้อนเพราะรอบที่แล้วอ่ะมาเรียไปตั้งไฟอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่ได้เสียบอย่างพ่อ พอเราเอามาแทงใส่ไม้ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าไม้ไหม้ แต่อันเนี้ย ที่พ่อทำเนี่ยก็คือ เหมือนเป็นเคล็ดลับให้ลูกได้เห็นซึ่งประสบการณ์เนี่ยถ้าถ้าพ่อไม่มาทำไว้ให้ดูเราก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะไม่ได้ ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะถ้าใครเอาไปเรียนรู้ไปทำ หรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำมารีก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะ